สวัสดีนักเรียนนะครับที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้เราก็ยังอยู่กันที่เรื่องของคำราชาศัพท์นะครับ ครั้งที่แล้วนะครับให้ ดูหมวด ร่างกายนะครับหมวดร่างกายแล้วก็เป็นหมวดเครือญาติไปแล้วนะครับ วันนี้เราก็มาต่อกันเลยนะครับที่หมวด เครื่องใช้นะครับเรามาดูกันว่า หมวดเครื่องใช้เนี่ยจะมีคำว่าอะไรบ้างนะครับ ไปดูคำแรกเลยนะครับ พระวิสูตรหรือพระสูตรเนี่ย หมายถึง ม่านหรือมุ้งนะครับ ม่านหรือมุ้งพระวิสูตรหรือพระสูตรนะครับ พระเขนยหมายถึง หมอนนะครับ พระทวารหมายถึง ประตู พระบัญชรหมายถึงหน้าต่างนะครับ พระสุวรรณพิงคารก็คือคนโท น้ำนะครับ ฉลองพระหัตถ์ช้อนก็คือช้อนนะครับ ฉลองพระหัตถ์ส้อมหมายถึงส้อม ฉลองพระหัตถ์ตะเกียบ ก็หมายถึงตะเกียบ แก้วน้ำเสวย ก็หมายถึงแก้วน้ำ พระสางตัวนี้หมายถึง หวีนะครับ พระแสงกันบิด พระแสงกันบิดก็คือ มีดโกนนั่นเองนะครับ ซับพระองค์หมายถึง ผ้าเช็ด ตัว นะครับ ซับพระองค์ ก็จะผ้าเช็ดตัวถ้าซับพระพัก ก็จะหมายถึงผ้าเช็ด หน้า นะครับ ผ้าพันพระศอหมายถึง ผ้าพันคอนะครับ พระภูษา จะหมายถึงผ้านุ่งนะครับผ้านุ่งพระภูษา นาฬิกาข้อพระหัตถ์ก็คือนาฬิกาข้อ มือนะครับ พระฉายหมายถึงกระจก ส่องนะครับ พระฉายก็คือกระจกนั่นเองนะครับ ทานพระกรก็หมายถึงไม้เท้า ส่วนพระแท่นบรรทมก็หมายถึง เตียงนอน พระราชอาสน์ก็หมายถึงที่นั่งนะครับ โต๊ะทรงพระอักษรหมายถึง โต๊ะเขียนหนังสือ พระราชหัตถเลขา อ่าอันนี้หมายถึงจดหมายนะครับ ฉลองพระเนตร แว่นตานะครับ พระที่นั่งเก้าอี้หรือเก้าอี้ประทับตัวนี้หมายถึงเก้าอี้นั่งนะครับ พระเขนยหมอนหนุนบอกไปแล้วนะครับ เครื่องพระสุคนหมายถึงเครื่องหอมหรือ น้ำหอมนะครับพวกเครื่องหอมน้ำหอมเครื่องพระสุคน เครื่องพระสำอางก็คือเครื่องประทินผิวหรือเครื่องสำอางนะครับ เครื่องสำอางที่ไว้ใช้ทาผิวต่างๆนะครับอ่างสงก็คืออ่างอาบน้ำนะครับอ่างสง อ่างอาบน้ำ กระเป๋าถือ ก็จะคือกระเป๋าทรงถือนะครับกระเป๋าทรงถือ ก็หมายถึงกระเป๋าถือ พระแสงปนาคก็หมายถึง กรรไกรนะครับ มาดู คำต่อไปบอกไปแล้วนะครับพระวิสูตรหรือพระสูตรก็หมายถึงม่านหรือ มุงพระเขนยหมอน พระทวารนะครับพระทวารแปลว่า ประตูนะครับ พระบัญชรก็จะหมายถึง หน้าต่างนะครับ พระสุวรรณพิงคารอ่าบอกไปแล้วนะครับคนโทน้ำฉลองพระหัตถ์ช้อนช้อนฉลองพระหัตถ์ส้อมก็คือส้อม ฉลองพระหัตถ์ตะเกียบก็คือตะเกียบนะครับแก้วเสวยแก้วน้ำพระสางหวี อ่าพระแสงกันบิดมีดโกน อ่าอันนี้พูดไปแล้วนะครับทรัพย์พระองค์ทรัพย์พระพักตร์ ผ้าพันพระสอ อ่าพระภูษาผ้านุ่งนะครับ นาฬิกาครอบพระหัตถ์นาฬิกาข้อมือพระฉายกระจกสองทานพระกร ทานพระกรตัวนี้หมายถึง ไม้เท้านะครับ พระแท่นบรรทมหมายถึง เตียงนอนนะครับ พระราชอาสน์ที่นั่ง โต๊ะทรงพระอักษรก็คือโต๊ะเขียนหนังสือนะครับโต๊ะทรงพระอักษรก็คือโต๊ะเขียนหนังสือ พระราชหัตถเลขาก็คือ จดหมายนะครับ ฉลองพระเนตรอ่าพูดไปแล้วแว่นตานะครับ พระที่นั่งเก้าอี้หรือเก้าอี้ประทับอ่าเก้าอี้ที่นั่ง อ่าพระเขนยหมอนหนุน อ่า อันนี้ก็จะเป็นราชาศัพท์หมวด ของใช้นะครับ อ่าคำเหล่านี้ก็จะอยู่ในหมวดของใช้ นะครับให้นักเรียน อ่า อ่านแล้วก็ดูนะครับว่ามันหมายถึงอะไรอ่าทีนี้มาแบบฝึกหัดนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับ ให้นักเรียนเขียนลงไปว่าหมายถึงอะไรที่เป็นคำราชาศัพท์หมวด ของใช้นะครับเหมือนเมื่อวานนะครับอ่าพระภูษาหมายถึงอะไรลูก อ่าหมายถึงผ้า นุ่ง นักเรียนก็เขียนลงไปผ้านุ่ง นอกนั้นก็หาเอาเองนะครับ เราจะหาตามอินเทอร์เน็ตต่างๆ หรือหาตามพจนานุกรมก็ได้มาเป็นคำตอบนะครับ สำหรับวันนี้ก็ให้นักเรียนไปอ่านทบทวนแล้วก็ทำแบบฝึกหัดหกข้อนี้นะครับ ให้เรียบร้อยสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ